But there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you say, they were never true, never true. In the games you play, you would always win, always win. But oh,
เย้ F9 เยสโอเคไปแม่งเลย
ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านผมเป็นเจ้าของบ้านนะครับที่ไอ้คนนี้มันใช้นานมากแล้วพอสมควรเลยแหละแต่
โอ้
ไม่มีโอกาสได้ทักทายทุกๆคนก็สวัสดีนะครับ
อู้ใช่ครับสวัสดีขอบคุณนะที่ให้คอมเราใช้เป็นบุญคุณอย่าง ให้หลวง continue เลยเอ้าอ๋อ
กินข้าวกินบ้านสัตว์
โอเคโอเคครับโอเค ยอมยอม ตอนนี้เราก็ หลังจากที่ระเบิด อะไรวะ ที่ขุดเจาะน้ำมันแล้วก็มา
An observatory, a place for a man to witness the
ที่ ป้อมปราการปืน
ก็ดาว
magnificence of the universe.
พิฆาตอะ
ปืน พ่อง
But such sights are not what the champion of light is looking for.
อะไรวะ
He has come
แปลไม่รู้เรื่อง อะ
to find a weapon.
โง่ใช่ไหม
ดูค่ำ
โอ้ FPS แม่งต่ำว่ะเกมแม่ง
ตอน เรามี ไรเฟิล อุ้ยรถ เอ๊สเปกเตอร์ แม่งปามีดมา
มุกมีดโอ้แม่งมันยาวอ่อน มุกบ้าอะไรใครไม่เคยเล่นแล้วจะไปรู้เรื่องกับคุณไหมเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะ เยอะไหม มุดท่อ เฮ้ย สองหน้าสองหน้า
โอ้
โอ้ยอะไรอ่ะ
แค่นี้คุณยังต้องพากอีกเหรอ
เออโอเคโอเคเราก็แพ้ innocent
อะไรใครไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องเดียวกับคุณเขาจะไปเก็ตมุกคุณไหมเนี่ย
โอ้ โอเคผมขอโทษอะ อ้าวเฮ้ย เต็มแล้วด้วยวะ โอ้ไม่รัวสะใจอะเอาลูกโม่ไหม ต้องไปไหน ในโลกนี้มันช่างมืดมิด
กลางคืนเนี่ยโอ้โห คิดบ้างดิพูดอะไรนี่คิดบ้างดิ
ไปนอนรอกลางวันได้ไหมฮะเออ เฮ้ยเหี้ยตัวอะไรวะโอ้ยมาจากไหน
ข้างหลังคุณไง ถามแค่นี้ยังไม่รู้อีกมันก็เดินมาข้างหลังคุณเนี่ย
แม่งเนียนเนียนเนียน
แล้วส่งเสียงคุณไม่ได้ฟังหรือไงมันก็ต้องเดินตามคุณมาบ้างแหละ
Hello? I'm Dr. Rachel Meadows and...
ต้องระวังหลังเฮ้ย
Wait a moment, it's you! I can't believe you dare show your face around here again.
เฮ้ย โอ้ เฮ้ยให้กูเข้าไป ไม่อยากอยู่ข้างนอก เอาแล้วชาวนาถือเคียวถือมีด เอ้าเฮ้ยปอดยังไง
มันตัวธรรมดา โอ้แม่งเล่นอย่างนี้แล้วตบมุกยังไงวะแม่งกระจอกมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุย เออ
โอ้ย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 ทำไมมันมากันเยอะจัง
เออ
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบไม่ทัน
มือมีไว้ทำอะไรครับกดคีย์บอร์ดมันทำอะไรเนี่ยโอ้
โทษโทษโทษ
มือซ้ายเอาไว้กำเป้ากางเกงทำแมวอะไรครับ
เฮ้ยเราไม่ใช่แฟบเกมเมอร์
Go away.
It wasn't me. I just look like him.
Are you serious?
เฮ้ยเดินไม่ได้อ๋อ
That's what you're going with? Please!
เดินเจ๊ก
I'm trying to stop him. You saw those shadow things trying to kill me, right? I bet he got along with them just fine.
Yes.
เก็บพลุดิ ครับเออ
Yes, he did. All right, come on in.
เต็ม เออก็จะปล่อยกูเข้าไปได้
Thank you.
เปิดทีวีดิเปิดทีวี
ไม่เอาอ่ะ กูกลัว
โอ้ย
ดูหน้ามัน
หุ่นนั่นแหละมึงดูดิแม่งก็หน้าเดียวกันนะเห็นไหมเนี่ย
มันน่ากลัว กลัวหน้าตัวเอง
Just a moment, I'll send the lift down to you. I didn't expect to see anyone here tonight, but I'm relieved to see an actual person.
ลงมาเร็วๆเลย
That's assuming this isn't some kind of cruel trick on your part, of course.
เฮ้อ เฮ้ย ไป
โดดอะไรนักหนา
เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เผลอ กด skip ใช่
Tell me more about the signal.
ไหมเนี่ย
It's almost as if something's being transmitted to Night Springs. It's the strangest thing.
อ๋อใช่แหละ
It's quite elusive, almost as if it wasn't properly there.
อุ้ยโห
ลงไป
I don't know how to describe it.
ลงไปทางสว่างนะ
กระโดดกระโดด
ลงไปเร็วๆลงเร็วๆ
Good luck,
ของ อะหัดหาใช้
and try to be careful.
เองมั้งนะ
It's a very
อุ้ยนี่ไง
ของอะ
expensive part and we
เย็ด
ไม่ได้รวมหลายๆอย่างรวมทั้งคอมด้วยนะ
don't have a replacement.
อ๋อ
Oh dear, that sounded more callous than I intended.
เฮ้ยเกมนี้ผม ซื้อเอง
เลย
Be safe.
แล้วเล่นบ้านใครอะ
อ๋อโอเคยอมยอม ไปไหนวะอ๋อดาวดาว อืม โหมีใยแมงมุม เอ๊ะ
This must be her car.
โอ้รถมึง รถแม่ง
หลังรถ เปิดเออ
เอ๊ะกล้องถ่ายรูป
ยิงยิง ยิงดิ
เอ้ยมันไม่ ขยับตีอเลสเออนะส่อง
ยิง เออยิงไปเลยยิงไปเลยไม่ต้องหรอกส่งไฟ เสียเวลา
โอ้โหโอ้โห อุ้ยโห คงไม่เจอกับสไปเดอร์แมนนะ เฮ้ยปีเตอร์ เฮ้ยปีเตอร์ออกไม่ใช่
อืม
เฮ้ยหลบได้ด้วยอ๋อ หืม
พูดไม่ออก
พูดไม่ออกมันบอกไม่ถูก เฮ้ย อ๋อเปล่าไม่มีอะไร เปิดสิ
ให้จบเร็วๆนะให้จบเร็วๆนะไอ้ด่านเนี่ย ไม่รู้ว่ะ
อีกนิดหน่อยมั้งเฮ้ยไม่ดิมันต้อง ช่างแม่ง
Excellent. I'll operate the platform directly below the
สับ
ช่างกล้อง
telescope so you can install the array.
กายก็คุยออกมาได้นี่หว่า ให้มึงคุยกันอีกคนเลย
Don't worry, it's very easy.
เย็ด
Hop on.
อันนี้คือมีอีกคนที่อยู่ในห้องนะครับไม่ได้มีแค่สองคนผมเจ้าของบ้านกับ ไอ้
เฮ้ยลิฟต์เฮ้ยลิฟต์
กับคนที่แคสอยู่เนี่ย มีอีกคนหนึ่งอยู่ด้วย
อ๋อให้เราไปอยู่นี่ เดี๋ยวติดตั้งกล้อง
Brilliant, you've got it. I'll just run a quick diagnostic on it.
เย้
Yes, it's in perfect order.
เย
All right, we're good to go.
้
Let's take a look at the skies.
We are good to go. เอ๊ะปืนใหญ่พร้อมยิงนะ
ปืนใหญ่อะไรก็เห็นอยู่แล้วชัดว่ากล้องดูดาว
อ๋อจะดูดาวทำนาย ดวงชะตาอนาคต
Bugger it all, we're overheating.
เป็นบั๊กมันเกิด บั๊กขึ้นนะ
I have to shut this down. There's a problem with the automated coolant system. Somebody just interrupted the flow.
Somebody
So now what?
Well, you could go and open the secondary coolant flow valves manually. I know it's dangerous there, but, well,
I got it!
มึงส่องอะไร เนี่ย
please come talk to me if you have questions.
ไอ้คำจะสิไปเปิด cooler spy wine cooler นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บโอ้ย
อ๋อ แล้วเลือดก็ไม่ขึ้น
เอาเฮ้ยเลือด
โอ้
Just remember, you need to release all three valves. It doesn't matter what order you do it in.
ที วาว
ไปเข้าโคมไฟดิเลือดคนได้เต็มสักที
ไฟเอ้าไฟตรงนี้มันดับอะ
ไปขวาดิไปขวาไปเปิดวงวาวอะไร
ว้าวว้าว โอ้ มันมาทุกที่ เฮ้ยทำไมตัวนี้มันส่องนาน อะไรอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ เฮ้ย เฮ้ย ตีไม่โดนตีไม่โดน
เปิด
เสียงน้ำไหล Release โอ้ป้ายไม่ชัดเลย อ๋อทาง เฮ้ยกล้อง ต้องไม่ค่อยลงเฮ้ย
ลงไปดิมันไม่ลดหรอกเลือดอะ
เอ้ย เสียวอะ อ๋อนี่โอ้ย
ก็เปิดไปเลยเปิดฐาน
เอ้ยกลัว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 
เวลาเปิด flare ก็ กด flare แล้วก็ที่นี่เลยแล้วก็เดินไปแล้วก็ไปเปิดแค่นั้นแหละ
เฮ้ย เอ้า
Okay, that should do it.
เอ็ด อ้าวเฮ้ย โอ้
วิ่งวิ่งไม่ต้องสนใจแล้วหนี
วิ่งอาเลนวิ่ง
อลันไม่ใช่เหรอ
อาเลนวอเกอร์ เรามี innocent เป็นไฟฉาย โอ้โห อย่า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 
ส่องเราก็ไม่ยิงนะเมื่อกี้เนี่ย
อุ้ย
โดนโดนอย่างเงี้ยโดน
โดนบิวแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกี่ยวตูด เอาหายไปละ อืม แม่งกลัวเฮ้ย ปล่อยกูเข้าไปดิปล่อยกูเข้าไปปล่อยกูเข้าไป ไอ้โอ้ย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 รอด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 
โดน มันไม่เดินตามทำไมมันไม่เดินตามเข้ามาวะ
กลัวไงโอ้
กูห้าแล้วมึงแล้วก็ไม่เพิ่มเลือดแล้วก็ตาย
ไม่รู้อะที่เพิ่มเลือดมันอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างนอก
Doctor! Is it working?
ป่ะป่ะป่ะ
Just bear with me a moment.
ผมไม่ทันแล้ว
Yes, I believe you've got it sorted. It's working again. Nicely done.
เสียงอะไร วะ
That sounds like trouble. I don't think they're happy with our success.
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยลงไปลงไป เฮ้ยลงไป
Look out, they found a way in.
ลงไป โอ้ย ทำไมมันมีแต่ปัญหาเต็มไปหมด
เน่อวะ เสียงโคตรเด้อ
No อุ้ยอุ้ย ก็
ยิงดิ
reload อยู่
Hold on a little longer. I've almost got it isolated.
อ๋อ reload reload reload
เอาปืนตบดิ
โอ้มันตบได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ ตายตาย
โอ้ย โอ้ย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 โอ้โห
ตายตายไม่รอดแล้วอย่างเงี้ย
ยัง
ปาระเบิดแฟลชก็จบแล้วเรื่องมากจริง
อ่ะ โอ้ยเยสทรงอานุภาพ อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบ
โดนโดนโดนอย่างงี้ต้องโดน
ทันทันทัน
โดน
เฮ้ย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 โอ้
โดน
โหหมดแล้ว
โดนอย่างเงี้ยต้องโดนแล้ว
สองพันอุ้ยโห เกือบแล้วกู
Are you all right? That was intense. I'm sighted in now. I still have no idea what I'm looking at, but it's very strange, very strange indeed.
ไม่ลงมา ช่วยอะ แล้วไม่ไฟฉายกูไม่ติดเนี่ย
เปิดไฟแล้วเปิดไฟฉายทำไม
เฮ้ย
ล่ะ
Please, come on up.
อ๋อ
I'm sorry, I was distracted.
ไปเลือดเต็มแล้ว
ว่าไฟมันดับมั้ง
นั่นดิแม่งไม่เปิดแต่แรกวะโอ้โห
ไฟมันดับ
อ๋อไฟดับไฟดับโอเคโอเค เฮ้ยตาดำไม่มีตาขาว อุ้ยแม่งน่ากลัว ไหนบอกแล้วกลัวหน้าตัวเอง
Are we receiving the signal now?
Oh, yes, it's coming in loud and clear. It's amazing. I'm not sure what it is yet,
Amazing โอ้
let alone where it's coming from, but it's interacting with our system somehow, like it was intended for us.
อุ้ยมีตาขาว แล้ว
โอ้20 นาทีเอาไว้
What do you mean it's incomplete?
นม Amazing อะแม่ง
It's almost as if we're only getting a fragment of it.
A printout of a signal.
แบนๆไงก็ไม่รู้
It too is a weapon created by the
อย่างกับแผ่น กระดาษ
โอ้โห แผ่นกระดาษแข็งมาก
Champion of Light. In its words, stirs a new reality. But it is incomplete,
เนี่ยจะจบแล้ว
โอ้ยจบ แล้ว
and yet it
จะ
อะไรวะ
provides a roadmap for the man to
จบด่าน
มันจบ mission เร็วจังเลย
follow, a course that will lead him to a place where he may confront his enemy.
มันก็21 นาทีแล้วเนี่ย
โอเคโอ้ยเย้นั่นก็ อะไรบอกลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ขอให้ อ่า
โชคดีครับสวัสดี
อะไรนะ
ก็บอกว่าโชคดีสวัสดีครับ
เออโชคดีโชคดีโอเคสวัสดีครับ
The Drive-In.